วันนี้อยู่ที่ร้านมินิโซค่ะ ในโครงการจามจุรีพลาซ่าสารภีค่ะมาทานชาบูหมูจุ่มกันนะคะ
ห่างเพียงกาย แต่ใจเราผูกพัน
อยู่ที่มินิโซค่ะ สวัสดีค่ะ
จะไม่มีวันลดลงต่อให้ดอกไม้ ร่วงโรยหล่นไป แต่ว่าหัวใจ เมื่อไรก็รักเธอ
นี่คืออะไรคะ
อันไหนหมูค่ะ
หมูมะนาว
หมูมะนาวหมูหวานหมูคำหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ปลาค่ะ
เฟรนช์ฟราย
ไปเรียบร้อย
นี่อะไรคะ
ต๊อกบ็อกกี้
ต็อกบกกี Korea นี่อะไร ซุป คุณแม็กกี้ แนะนำมินิโซหน่อยค่ะ
สวัสดีนะครับ วันนี้เราอยู่กันณร้านมินิโซนะครับ ในส่วนของร้านมินิโซก็อยู่ตรงข้ามกับโลตัสเอ็กซ์เพรสสาขาหนองพึ่งนะครับ เส้นต้นยางเชียงใหม่ครับสารภีนะครับ หรือว่าเส้นต้นยางเชียงใหม่ลำพูน ครับ โดยในร้านมินิโซเนี่ยจะเป็นร้านหมูกระทะอาหารเกาหลี บุฟเฟ่นะครับ ราคาหัวละ 199 บาทนะครับ รวมน้ำรวมเครื่องดื่มรวมน้ำแข็งนะครับ ส่วนในส่วนของ เด็กที่สูงต่ำกว่า 90 เซนติเมตรนะครับ ทานฟรีนะครับ แล้วก็เด็กสูงต่ำกว่า 130 เซน ราคาหัวละ 99 บาทนะครับ ท่านไหนที่ชอบในส่วนของอาหารเกาหลี หรือว่าชอบหมูกระทะนะครับ สามารถมารับประทาน มาลองชิมได้เลยนะครับ ที่ร้านมินิโซหมูกระทะอาหารเกาหลีบุฟเฟ่ต์นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ทุกอย่างกำลังดีคนนี้ใช่เลยอย่าสวยไปกว่านั้นอย่าหวานไปกว่านี้เอาแค่ที่เธอมีแค่นี้ได้เลยต้องสวยขนาดนั้นต้องหวานขนาดนี้ทุกอย่างกำลังดีคนนี้ใช่เลยอย่าสวยไปกว่านั้นอย่าหวานไปกว่านี้สรุปกำลังดีกับใจฉันเลยใช่ เลย สวัสดีลูกค้าแล้วกันนะครับ ปรับปรุงนิดหน่อยนะครับเมื่อกี้ ใช่เลยของไททันอาวุธแล้วกันนะครับ อาจไม่ใช่ฉัน ที่เธอค้นหาไม่อยู่ในสายตา เธอไม่สนใจ ก็อาจจะใช่ฉัน ที่เธอค้นหา แค่เพียงสบสายตา ใครจะเข้าใจ ไม่อาจรู้ ถ้าไม่มองข้ามไป ไม่อาจรู้ ถ้าไม่ดูข้างใน ลองสิลองเข้ามา ลองค้นหาทางออก สิ่งที่เธอได้ลองข้ามไป ใช้ใจหาคำตอบ ใจและใจต่างลองแลกกัน มันก็อาจเกิดความสัมพันธ์
ใหม่จี
ความรู้สึกที่มีให้กันอาจเป็นรัก
อีกลูก
คือสักวัน เมื่อวันฟ้าใส ยังมีใยเมฆบางจางอยู่ ใจที่เธอปิดไว้ อาจมีใครข้างในก็ไม่รู้ ที่เธอยังบอกกับฉัน ไม่ใช่คนที่เธอรออยู่ สิ่งที่เธอไม่รู้ อาจมีฉันซ่อนอยู่ภายใน ไม่อาจรู้ ถ้าไม่มองข้ามไป ไม่อาจรู้ ถ้าไม่ดูข้างใน ลองสิลองเข้ามา ลองค้นหาคำตอบสิ่งที่เธอได้มองข้ามไป ใช้ใจหาคำตอบ ใจและใจต่างลองแลกกัน มันก็อาจเกิดความสัมพันธ์ความรู้สึกที่มีให้กันอาจเป็นรัก เข้าสักวัน ไม่อาจรู้ ถ้าไม่มองข้ามไป ไม่อาจรู้ ถ้าไม่ดูข้างใน ลองสิลองเข้ามา ลองค้นหาคำตอบสิ่งที่เธอได้ลองเข้าไป ใช้ใจหาคำตอบ ลองสิลองเข้ามา ลองค้นหาคำตอบสิ่งที่เธอได้มองข้ามไป ใช้ใจหาคำตอบ ใจและใจต่างลองแลกกันมันก็อาจเกิดความสัมพันธ์ความรู้สึกที่มีให้กันอาจเป็นรัก เข้าสักวัน สามท่านของวงทอสในการครับ